สวัสดีผมจะเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะครับเพื่อนวันนี้พาไปออกทริปกันง่ายๆคลิปนี้นะครับผมคิดอะไรไม่ออกบอกเขาใหญ่ <laughs> นะครับผมเขาใหญ่ครับเขาใหญ่เพื่อนเขาใหญ่รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผมนะไปบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมครับตอนนี้มาเปิดคลิปกันที่แถวกทมนะตอนนี้อยู่แถวไหนก็ไม่รู้เอ้าแล้วผมมาทำอะไรกทมผมอยู่อยุธยาไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปรับคนคนนึงก่อนนะครับผมนะเฮ้ยทริปนี้ไม่ได้ไปคนเดียวอ่ะทริปนี้มีไปคู่นะครับผม <laughs> เพื่อนเดี๋ยวเอากทมก่อนเอาคลิปนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเขาใหญ่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับในปี 2025 นะต้นเดือนกรกฎาคมนะครับผม เราเอาปี๊บ ติดปี๊บมาสองข้างด้วยโอ้โหตายห่าแล้วเข้ากรุงเทพ เป็นไงวะเนี่ยนานๆจะได้เข้ากรุงเทพนะครับเพื่อนๆโอ้โหแม่งผมไม่ก็ชอบเลยเยอะรถเยอะชิบหาย <laughs> ผมอยู่อยุธยานี่สบายสุดๆแล้ว แต่อย่างว่าครับมารับ เราต้องขี่มารับ <laughs> โอ้โห <laughs> แล้วอยู่แถวพระราม 7นะวงสว่าง เรื่องผมเคยมาเรียนแถวนี้ด้วยนะ พระจอมเกล้าพระนครเหนือวิศวะแต่ผมเรียนไม่จบอะ <laughs> เรียนไม่ไหวผมสายช่างปวชปวสไง โอ้ยตายแล้วเฮียรถติดปี๊บมาเนี่ย ง้างงี้อ่ะ
โอ้โห หนูตัวเท่าเนี้ย หนูใส่ถุงมือแล้วอ่ะ
มาเพื่อนรับแล้วครับน้องสาว <laughs> ไปเขาใหญ่นะครับผมขี่ไปอีกประมาณ2 ชั่วโมงกว่า ออกจากกรุงเทพกัน อ๋อเพื่อนจังหวัดนครนายก กว่าจะมาถึงได้นะครับผม <laughs> ตอนนี้เวลา 10:20 10:17 ก็ออกจากอยุธยาประมาณ 7:30 นะเข้าไปในกรุงเทพนะครับ ก็อยู่แถวๆศิริราชนะครับผมก็ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับออกจากตรงนู้น 9 โมงนะตอนนี้ก็เข้าเขตนครนายกตอน 10:20 ก็รถเยอะอยู่ครับรถนี้วันนี้วันเสาร์ <laughs> กว่าจะหลุดออกมาได้ มาแล้วครับเพื่อนๆนครนายก 10:40 แล้วออกเลี่ยงเมืองดีกว่าถ้าตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นเข้าเมืองออกเลี่ยงเมือง น่าจะขี่ง่ายกว่าครับ อ๋อเพื่อนเขาใหญ่จ๋า คำว่านครนายกนี่แม่งดุจริงเมื่อกี้ก็ลืมถ่ายมานะเจอด่านตำรวจตรวจไป2ด่านนะครับ แต่ว่าเขาไม่เรียกผมเลยนะ ผ่านฉลุยนะครับแต่ว่าคันอื่นที่เห็นมานี่โดนกันเป็นแถวเลยแต่ว่าเขาไม่เรียกผมไอ้เหี้ยแปลกดีวะ แล้วว่ารถทัวริ่งมันเป็นมิตรกับตำรวจขนาดผมใส่ท่อมาเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่เดินเบานี่จนจะเงียบ เขาเรียกว่าของจริงครับนครนายก <laughs> วันหยุดหรือวันเสาร์ โอ้โหนครนายกนี่แม่งดุจริงๆอะ ฮะ3ด่านเลยเนี่ยนครนายกอะ <laughs> ผ่านสบายเห็นไหม บอกแล้วไม่เคยโดนนะผ่านไม่มองเลยอะ <laughs> เมื่อกี้เวสป้าโดนเฉย ปาจีนแล้วป่ะปาจีนแล้วป่ะเพื่อน 11:10 ก็พอได้ครับยืนพื้น120อ๋อนี่ไงป้ายปาจีน ไปเพื่อนแวะปั๊มก่
อีก 100 เมตร
อนจะขึ้นเขาใหญ่
เลี้ยวซ้ายหลังจากเจ็ดเอเลเว่นสาขาPTTOR ตลาดหนองชะอม 09273 ไปยังถนนหมายเลข 3649 เลี้ยวซ้ายหลังจากเจ็ดเอเลเว่นสาขาPTTOR ตลาดหนองชะอม 09373 ไปยังถนนหมายเลข 364
เป็นไงเมื่อยเปล่า เมื่อยไหม
ไม่แน่ อันนี้คือพี่จะปวดตังเหรอ
<laughs> อยากกินกาแฟด้วยอ่ะ
พี่อุ้มหนูไหม
<laughs> โดบหน่อยโดบหน่อย เพื่อนก่อนจะขึ้นเขาใหญ่เราใส่ท่อแต่งใช่ไหมเราอย่าลืมที่จะทำเพื่อสังคมบ้างนะ <laughs> เดี๋ยวใส่จุกแล้วเสียงขึ้นไปแล้วผมยังไม่ใส่มา เพื่อน จริงๆก็ผมจะใส่จุกมาตั้งแต่บ้านแล้วแหละแต่ว่าลืมไง <laughs> ลืมไงเพื่อนรีบออกมาก่อนก็มาใส่แถวนี้ไม่ได้อยากจะขี่ท่อดังขึ้นไปหรอกรบกวนสัตว์ป่าอะไรอย่างงี้ นะครับผม ไปลุยกันต่อเพื่อนอันนี้เงียบกริบเลยทีนี้ไส้ยาวแม่งศอกหนึ่งพี่อาชูเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวทำคลิปรีวิวให้ทีหลัง ตอนนี้เที่ยวก่อน <laughs> เติมน้ำมันไปอีก200นะครับเพื่อนเมื่อกี้ วิ่งมาทั้งหมด200กิโลพอดีนะ จากอยุธยาแล้วก็ไป แถว ศรีราชนะแล้วก็วิ่งออกมาทางรังสิตนครนายกตอนนี้เป็นเวลา 11:40 เมื่อกี้แวะปั๊มไปพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อนมุ่งหน้าสู่ด่านเนินหอมพอดีเข้าตอนเที่ยง <laughs> เขาออกมาช้าเลยติดคิวอีก โอ้โห โอ้โห หรือต้องต่อคิว
พ่อมีเงินอุ่นไหม
มีครับมีฮะใส่มาแล้วครับ
100
100เหรอ เหี้ยเขารู้ด้วยว่าท่อแต่งเนี่ย ใส่จุกมาแล้ว
ขอขำแรง
เท่าไหร่เมื่อกี้ จัดไป ถ้าไม่ใส่จุกไม่น่ารอดอ่ะ
ป้าใจจุกไหม
มีคนโดนแล้วมั้ง มันมีคันดังอยู่อะ
ฟอซ่า
ใช่ปะ เนี่ยคนนี้พี่เขาก็ใส่จุกแล้วเสียงมา <laughs> เพื่อน เข้ามาแล้ว <laughs> เขารู้ด้วยว่าแม่งใส่ท่อแต่งเขาถามแล้วว่าใส่จุกแล้วเสียงยัง <laughs> ถ้าท่อดังกว่านี้หนึ่งน่าจะโดนวัดเสียงอันนี้ไม่โดนวัดนะครับเพราะมันไม่ดังมากเมื่อกี้มีฟอร์ซ่าคันหนึ่งดังอยู่นะน่าจะโดนวัดเสียงไปแล้ว ดีแล้วที่ใส่จุกมาแล้วก็ต้องให้ความเคารพพื้นที่นะอันนี้เป็นพื้นที่สาธารณะป่านะครับของทุกคนแล้วก็ของสัตว์ด้วยนะครับผมไปดูบรรยากาศเขาใหญ่ครับปี 2025 เดือนกรกฎาคม
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the
มันมีตะไคร่น้ำด้วยนะบนพื้นเนี่ยอันตรายอยู่นะเข้าโค้งดีๆนะเพื่อน <laughs> ช่วงนี้ฝนน่าจะตกบ่อยเลย
Can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
โอ้ยเขียวมากเพื่อน สดชื่นเย็นมาก ต้องวนกลับมาเลยอะอยากถ่ายมานานแล้วว่าตรงเนี้ย
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here
เบรกดังน่าเกลียดใช่ไหม
in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
อ้าวแอคหน่อยแอคหน่อยเร็ว
Always should have stayed, yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
เมื่อกี้อยากแวะมานานแล้วเพื่อนครับดงโซนมาเที่ยวต้องหลายรอบหลายปีก็ไม่เคยถ่ายรูปตรงนั้นเลยวันนี้มาถ่ายหน่อยแล้วก็มีตุ๊กตาหลังรถด้วยวันนี้ <laughs> ไปเดินต่อเพื่อนหิวข้าว ข้าวไข่เจียวไม่รู้หมดหรือเปล่าวะ
One day I'll be. One day I'll
อ๋อเพื่อน25 องศา25 องศาครับโอ้หนาวหนาวเลยเฮ้ยเดินเดินอุ้ย
Dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
ไปผาตอมใจดีกว่า ร้อนเพื่อนให้เพื่อนชมทัศนียภาพ โอ้ย สดชื่นมากเพื่อนอากาศดีหน้าฝน ผมไม่ต้องพูดอะไรมากละมั้ง <laughs> หลายคนน่าจะมากันบ่อยอยู่ โอ้งามงาม เฮ้ย หิวข้าวไข่เจียว มาเพื่อมากินข้าวไข่เจียว <laughs> เดี๋ยวหน้าหนาวจะมาอีกรอบหนึ่งกันเพื่อน หนาวก็หนาวได้ใจเลยที่นี่ เป็นแบบว่าสถานที่ one day trip เนาะใกล้ๆกรุงเทพ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Yes.
ขึ้นมาถึงก็ประมาณบ่ายโมงพอดีเพื่อนชั่วโมงหนึ่ง มีแวะจอดถ่ายรูปจอดอะไรด้วย <laughs> เขาเขียวหาจอมใจโอ้ย มาแบบ มาบ่อยอ่ะ มาบ่อยมากเพื่อนเขาใหญ่เนอะคงไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะแล้วอ่ะ บรรยากาศดีๆ แล้วนี่มาวันหยุดด้วยคนเยอะบางทีผมไม่มาวันธรรมดา โอ้โหคนเป็นไง ฮะ จะมีข้าวกินไหมเนี่ย <laughs> กินมาม่าไงมาม่าก็หมดทำไง พี่มาหาคนเป็นล้านอยู่เขาใหญ่ <laughs> เดี๋ยวรู้ข้าวไข่เจียวว่าไม่ได้แดกแน่เลยวันนี้ แต่อากาศดีเพื่อนอากาศดี แถวต่อกินข้าวไข่เจียวโอ้โห คิวยาวมาก ตอนนี้เขากำลังฮิตใช่ไหมลายเซ็นรูปสัตว์ <laughs> อันนี้ผมเพิ่งมาปั๊มครั้งแรกนะครับแต่ว่ามาเที่ยวมาหลายรอบแล้วแล้วก็มันมีสมุดเล่มเก่าด้วยแล้วอันนี้ผมเป็นเล่มใหม่นะครับเล่มเก่ามันเปียกน้ำนะแต่ว่าเล่มใหม่เนี่ยก็คือก็ปั๊มไปหลายที่แล้วแหละอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าเขาใหญ่มาแต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้ปั๊มเพราะเราเดี๋ยวมาบ่อยๆอยู่แล้วไงนะครับผมงานเพื่อนเดี๋ยวไปปั๊มเพิ่มที่ตาไอ้ที่ทำการอุทยานนะที่ศูนย์บริการนี้รูปช้างนะครับผม ฮะ เท่จัด <laughs> อร่อยไหม
อร่อยค่ะ แค่
ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อย <laughs> อร่อยกว่ากินที่บ้านนะ
อืม
<laughs> กินที่บ้านไม่เห็นอร่อยอย่างนี้เลยวะ <laughs> Signature
อืม
มาครับเพื่อนครับไหนๆเราก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆครับนั่งรถทหารขึ้นไปข้างบนกันอีกหน่อยนะครับผมในวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับก็เขาจะเปิดให้ท่องเที่ยวขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงครับจะเป็นผาสุขใจนะผมนะจะเป็นจุดที่สูงกว่าจุดนี้นะผมแล้วก็มีพระสยามเทวาธิราชครับประดิษฐานอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูวิวสวยๆกันข้างบนกันครับผมแล้วก็นั่งรถทหารเข้าไปนะครับผม
เคยขึ้นมาปะยังใช่ไหม
ครั้งแรก ยังไม่เคยขึ้นมา
สวยดี
สวย
ผาสุขใจ
ไปครับเพื่อนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมก็ด้านหลังก็จะเป็นสถานีเรดาร์นะของกองทัพอากาศนะครับผม บอกเลยนะครับรถบรรทุกทอนี่ขับซิ่งมากนะครับทคลแม่งสุดจัดโคตรมันเลย
เพื่อนไปกันต่อ เพื่อนไปกันต่อไปหาดูน้ำตก เหวสุวัต อันนี้ผาเดียวดายไง แต่ว่าเขาปิด ไอ้นี่ฟื้นฟูธรรมชาติ เปิดน่าจะกันยา เดือนกันยาหน้าหนาวค่อยมา โอ้ยเบรกดัง เบรกยังไม่ได้ล้างยังดังอยู่ เพื่อนออกขวา แล้วก็ไปขวา อีก8 กิโล น้ำตกเหวสุวัต 500X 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 หรือ NX วะ <laughs> ยังไม่เห็นข้างหน้าด้วย ทักทายกันครับเพื่อนๆไบเกอร์ ถึงแล้ว ประมาณ12 นาที13 นาที8 กิโล จากปากทาง ร้านค้าสวัสดิการมีอะไรบ้างเนี่ยอยากกินกาแฟ กาแฟกระป๋อง ไปแล้วครับ มากับผู้หญิงก็ต้องเป็นตากล้องนะเนี่ย ไป หนูตัวเล็กเลยหนูเดินตัวปิ้วเลยตัวเบาเลย
อะไรนะคะ
พี่นี่ไม่ไหวพี่หอบไปเลย
มา
ไปต่อ
มาให้หนูช่วยถือมาคนละครึ่งมาแล้ว
ผ่านเพื่อนบรรยากาศเหวสุวัตตอนแรกว่าจะแวะเหวนรกไหน
นี่เห็นไหม
หนูจะหาเห็ดเหรอ
มันเห็นเลย
ตอนแรกจะแวะเหวนรกแต่ว่ามันเดินไกลครับเพื่อนๆก็เลยหิวข้าวด้วยขึ้นไปเขาเขียวก่อนแล้วก็แวะมาเหวสุวัตนะครับ ก็สวยดีนะครับผม เดินไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็เหนื่อยนิดๆอะไรเนี่ย
อันนี้กินได้ อันนี้กินได้
ใช่เปล่า หนูจะหาเห็ดนะหนู ไปกันตลอด แวะเข้ามาดูหน่อย นี่คือแคมป์ค่ายอพยพวะเนี่ย โอ้โหคนเต็มเลย <laughs> เฮ้ยแต่พูดถึงก็มีที่ลงอยู่ตรงเนี้ย ลงได้อยู่ เนี่ยลงก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะ หยุดยาวก็งี้โอ้โหคนเต็มเลยหยุดยาว ก็ลงได้อีกเนี่ยลงได้อีกนี่ก็ได้ลงแม่งนี่เลย นี่ก็ลงได้เลย ผ่านเพื่อนไปกันต่อโอ้โห โอ้ยเบรกดัง <laughs> ตอนแรกว่าตั้งใจมาว่าจะมาลุยฝนเลยเนี่ยโหเนี่ยเก้าอี้นั่ง ตั้งใจมาว่าจะมาลุยฝนเลยเนี่ยฝนไม่ตกเลย <laughs> เอา ไม่เจอช้างด้วย พี่มาหลายรอบแล้วไม่เคยเจอช้างเลย ไอ้บุญไม่มี โอ้เบรกดัง <laughs> ต้องกลับไปล้างเบรกหน่อยนะ เบรกฝุ่นน่าจะเยอะ <laughs> ถึงแล้วอ่างเก็บน้ำสายสอน โอ้ยเหี้ยคนเต็มเลยโอ้โห เหี้ยคอนเทนต์มาแล้ว เฮ้ยจอดเอียงมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ อย่าหาทำ พาเลาะไปไหนแล้วเนี่ยเลาะไปเรื่อย <laughs> ชิวจัด <laughs> เอารับบทเป็นตากล้อง เพื่อนกับ เราลงฝั่งปากช่องขี่แบบชิวๆไปเรื่อยๆเลยโอ้โหสบาย เย็นมากไม่เจอฝนทั้งนั้นตั้งใจมาตากฝน นี่จุดชมวิวกม.ที่30ไหนบรรยากาศเป็นไงบ้าง ถ่ายรูปเปล่า อุ้ยสวยเนี่ย เอาแวะหน่อยแล้วกัน นี่มันร้านกาแฟปิดแล้ว <laughs> เอาเพื่อนจุดชมวิวสุดท้ายเดี๋ยวจะลงข้างล่างแล้วนะครับผม เพื่อน หมดเวลาสนุกแล้ว <laughs> กลับบ้านกลับบ้านนะครับผม คิวเล่นเขาใหญ่ ตอนนี้เวลา6 โมงโห ชิวจัด บรรยากาศเขาใหญ่กรกฎานะครับปี 2025 นะนะผมก็มาทุกปีแหละบางทีก็ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ได้ขึ้นไปสักการะนี่เนาะ ข้างบนนะครับที่เขาเขียวนะผาสุขใจนะผมพระสยามเทวาธิราชนะเพื่อนๆสักครั้งหนึ่งไม่เคยขึ้นไปก็ขึ้นไปดูสักหน่อยแล้วกัน เสียอยู่ตรงนู้น2 ชั่วโมงเลย <laughs> แล้วก็ขี่เลาะลงมาเรื่อยๆ เหวนรกไม่ได้ไปนะครับเหวนรกไม่ได้ไป ออกแล้วออกแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายเลย <laughs> มาทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งนะครับเพื่อนๆเขาใหญ่ ถ่ายรูปกับป้ายป่ะ ป้ายใหญ่อันนี้ป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่มาก ถ่ายไหมหรือจะไปเลย เอาละครับเพื่อนๆก็เดินทางกลับครับไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะผมเราก็จะปิดคลิปนะ อันนี้ก็วิ่งกลับทางฝั่งปากช่องนะครับเราก็จะวิ่งไปมวกเหล็กนะ โอ้ตอนนี้แสงพระอาทิตย์กำลังตกนะครับเวลา 18:50 มานะผมแล้วเราไปส่งน้องเขาที่กรุงเทพ แถวศิริราชอีกนะครับผมเดี๋ยววิ่งไปอีก ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะทริปนี้มากับสาวนะครับผม <laughs> feel good นะ <laughs> โอเคเพื่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหนพาไปทำอะไรพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับใครอยากดูต่อไหมทริปกับสาวอย่างเงี้ยคอมเมนต์ไว้หน่อย <laughs> โอเคเพื่อนๆไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย